สวัสดีครับทุกคนมาชมคลิปนี้นะครับจากไลฟ์สดของคุณต้อมอินดี้นะครับก็มาแสดงความยินดีกับเบสสื่อนะครับแล้วก็มือเบสวงมอนายนะครับ รับปริญญานะครับที่ม.ธุรกิจบัณฑิตนะครับประชาชื่น เมื่อเช้านี้ผมเห็นคุณต้อมอินดี้ไลฟ์อยู่ที่สวนปาล์มอยู่เลยนะครับน่าจะอยู่ที่ภาคใต้นะครับแกก็มาไวเหลือเกินนะครับทุกคน ก็น่าจะบินตรงมาที่นี่เลยนะครับ แล้วก็มาไลฟ์สดที่ม.ธุรกิจบัณฑิตที่เบสรับปริญญานะครับมาไวจริงๆนะคุณต้อม แม่ เร็วซะด้วยนะครับ แล้วก็มาแสดงความยินดีกับเบสสื่อนะครับ ไม่เห็นแม่ทัพชาลีนะครับสงสัยน่าจะกลับตั้งแต่เช้าเลยนะครับเพราะว่าแม่ทัพชาลีมาตั้งแต่เช้า
เดี๋ยวไปทำธุระก่อนแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวครับ น่าจะไปแบบเพิ่งออกจากหอประชุมนะ เดินมาเจอพอดี อ๋อเดี๋ยวคงจะหาเวลามาเจอพวกเราแหละ ไปแล้วไปแล้วนู่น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  เดี๋ยวแล้วแม่นี่ไง เดี๋ยวนะเจอกันอีกที
ตรงเดิมเหรอ
โอเคโอเคไป สองคนนะครับ ไปแป๊บนึงนะครับทุกคนโทษครับผม นะไปออกมาแล้ว ออกมาแล้วว้าว ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับโอเค นะครับแป๊บนึงครับขออนุญาตนะครับ อ๋อน้องชายสุดหล่ออยู่ตรงไหนดีเอาประจำตรงไหนดีตรงไหนดีทั้งสองคน
ไม่ร้อนด้วย
โอเคไปจัดไปน้องรักทั้งคู่เลย
เดี๋ยวพี่รอตรงนู้นก่อนเลยพี่เดี๋ยวผมไปหา
ได้
อะไรก่อน
ไปตรงนั้นไปรอตรงนั้นนะโอเค พี่ในจังหวะที่หนูไปเนี่ยพี่โฟกัสที่หนูสองคนตามไปได้ไหม
ครับ
ตามถ่ายไปได้ไหมไลฟ์สดไปได้ไหมต้องถามก่อน ไลฟ์สด
เข้าไปตรงนู้นก็ได้ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันนะครับนี่เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายนี่ไป แม่เอาแม่ไปถ่ายไปไหน น้องเดี๋ยวขออนุญาตไปรับเพื่อนๆก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงนี้ตรงที่เดิมฮะป้าสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับเกลือสวัสดีครับที่ด้าสวัสดีจ้า เดี๋ยวเราไปรอที่เดิม เดี๋ยวน้องเขาไปรับคนอยู่ ได้ค่ะได้ค่ะ นะครับโอเค โอ้บรรยากาศคึกคักมากนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตไปอยู่ตรงบริเวณตรงกลางเดี๋ยวถ่ายดูเก็บ footage ตรงไหนเมื่อเช้าตรงไหนเดี๋ยวต้อมตามไปโอเคโอเคโอเคค่ะ ฮะ เดี๋ยวต้อมให้ดูก่อน แป๊บนึงนะครับทุกคน
พอลูกหลานเขาออกมาก็ทยอยออกทีละคณะ มาแล้วมาแล้วบอกว่าตาอยู่ตรงนี้ แต่ช่างภาพมาตรงไหน ทีแรกมันก็อยู่ตรงนี้แหละ ก็บอกว่าอยากได้รูปข้างหน้า
โอ้
น่า
ผมยื่นยาวครับผมยื่นยาวครับทุกคนมันก็เลยสั่น ผมยื่นมือยาวขออภัยด้วยฮะมาไปต่อ ผมยื่นมือยาวนะฮะกล้องมาเลยสั่นโทษทีครับเพราะว่าผมขยับ ไปยาวเพราะตรงปลายมันจะเล็กอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตรงต้นมันจะมือไม้จะสั่นอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะไปจุดบริเวณอื่นนะ ทุกคนใจเย็นแป๊บนึงนะพอดีผมอยากจะเก็บ footage ให้กับบรรดาน้องๆที่สายทำคลิป ได้ ให้น้องสายทำคลิปได้มีภาพสวยๆเอาไปลงกันอะไรเงี้ยครับ มางานใครมางานรับปริญญาน้องเบสน้องเพชรน้องวินะครับที่มอธุรกิจบัณฑิตประชาชื่นนะครับ สำหรับใครที่อยากจะมาร่วมแสดงความยินดีนะครับหนึ่งในทีมงานของแน็กชาลีก็สามารถมาร่วมแสดงความยินดีได้นะครับแล้วก็น้องเบส แล้วก็น้องเพชรนะครับซึ่งเป็นมือเบสของวงมอนายด้วย นะครับเราอาจจะได้เห็นน้องเพชรน้องโกะน้องแม็ก นะครับ สมาชิกวงมอนาย ที่ เป็นศิลปินในสังกัดอินนิ่งเรคคอร์ดนะครับ แม่เล็กสวัสดีครับ สวัสดีพี่โอ๊คพี่โอ๊ตพี่จ้อนะครับนะฮะทักทายทุกคนด้วยนะจ๊ะ นะครับอยากดูอะไรเดี๋ยวต้องพาไปดูแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปรอจุดในบริเวณ ที่น้องเบสกับน้องเพชร เขาคุ้นเคยแล้วก็ไม่ร้อนด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวต้องเข้าที่ร่มก่อนเดี๋ยวต้องเข้ามาอ่านข้อความนะครับ ถ้าคือมือสั่นตอนที่ยืดขากล้องเมื่อกี้เพื่อให้เก็บ footage แบบสวยๆวิวสวยๆอะไรเงี้ยต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวต้องไปดูก่อน นะฮะ อยู่ไหนนะเขาไปรวมตัวกันตรงไหนนะ ไม่ร้อนด้วยว่าอย่างนั้น แต่แป๊บนึงนะ ว้าว คุยอันมาไหม ต้อมให้คำตอบไม่ได้แต่มีโอกาสสูงมาก นี่แหละคือเป็นภารกิจของเราที่มุ่งตรงมาจาก นี่ฮะจากจังหวัดกระบี่นะครับเพื่อมาทำการนี้โดยเฉพาะว่า อ๋อสวัสดีครับสวัสดี
บอกนัดเจอที่ไหนพี่
แถวนี้นะแถวนี้เลยค่ะใช่ใช่ครับใช่ครับโอเคเดี๋ยวรอตัวตรงนี้นะครับนี่สวัสดีไม่ได้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตรงนี้ใช่ไหม
สวัสดีครับเมื่อกี้ นี่ไงแม่ดาทำโป๊แตกไงทำโป๊แตกไงคนนี้ไง คนนี้ไงสวัสดีพี่เอสวัสดีพี่ออฟสวัสดีน้องเบนซ์สวัสดีครับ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 เดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้พี่เร็วพี่แล้วก็เดี๋ยว สวัสดีนะครับอุ้ยมีแบตเตอรี่มาอุปกรณ์ครบด้วยน่ารักน่ารักสวัสดีโอ้ยลืมนะ น่ารักน่ารัก น่ารักมาก พี่ อะไรนะ ใช่ใช่ใช่
น้องต้อมมาจากกระบี่เหรอ
ใช่ครับแม่ใช่ครับมาจากกระบี่เลยครับแม่ครับนี่แหละฮะทุกคนอย่า จะทำแบบสไปซ์หน่อยนะฮะแม่จับดึงเข้ากล้องเลย
ไม่ตอนแรกจะไม่ทักแล้วน้องลาเขาบอกนี่ไงต้อมก็ตื่นเต้นเจอน้องต้อมหล่อมากเลย
โอ้ยแม่ละแม่น่ารักน่ารักแม่สวยนะครับใช่เมื่อกี้ไม่ได้ take care เลยต้องขออภัยด้วยแม่นะกะจะรีบขึ้นไลฟ์แล้วก็แบบนั่นไง
ให้เป็นแม่เลยนะ
ตัวจริงสวยมากนะครับเรียกพี่นิดาดีกว่าเนาะ
ของต้อมกี่คน
ตอนนี้ 3,400 คนครับน่ารักมากเดี๋ยวโอ้ดีลูกพี่สวัสดีพี่ยุ้ยสวัสดีค่ะอุ้ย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 สวยสวย เจอคนสวยอ่ะ เดี๋ยวเราขออนุญาตพักกินน้ำ นะครับแป๊บหนึ่ง นะฮะพอดี เราจะนะฮะพี่นิดาสวยมากแต่ว่าเราให้เกียรติบรรดา ผู้หลักผู้ใหญ่บรรดา speaker ของเรานะครับขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บนึงนะ แป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวรอเบสมา